สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวัดที่น่าสนใจมากๆแห่งหนึ่งในเชียงใหม่นะคะ คือวัดคันธาราม หรือที่คนเรียกกันว่าวัดทุ่งอ้อ ที่สันปะตองค่ะ เราได้ข้อมูลมาจากวิดีโอรีวิวที่พาไปดูแบบเจาะลึกเลย
ครับ วัดนี้กำลังเป็นที่พูดถึงอยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ สิ่งที่เราอยากจะมาดูกันก็คือทำไมวัดนี้ได้ชื่อเล่นว่าวัด 4G ล่ะคะ แล้วการที่มีจุดไหว้จุดสักการะเยอะมากตั้ง 9 จุดเนี่ย มันผสมผสานกับความทันสมัยได้ยังไง
ก็น่าสนใจนะครับ
มันมีอะไรดึงดูดคนเป็นพิเศษหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะเพราะเท่าที่เห็นในวิดีโอเนี่ยโอ้โห มีจุดที่แบบตื่นตาตื่นใจเยอะเลย อย่างลานระฆังเป็นร้อยๆลูก
189 ลูกครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณปางที่ไม่เหมือนที่อื่นด้วยนะคะ แถมยังมีรูปปั้นตัวการ์ตูนอย่างโงกุนอะไรแบบนี้อยู่ในวัดด้วย อันนี้แปลกดีค่ะ
ใช่ครับ คือวัดคันธารามเนี่ยจริงๆ ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2485 นะครับ ก็ถือว่าเก่าแก่พอสมควร
อ๋อค่ะ
และพอเราเข้าไปข้างในวัดจะเห็นเลยว่ามีการผสมผสานที่แบบว่าชัดเจนมากระหว่างความเชื่อดั้งเดิม กับอะไรใหม่ๆ ที่ดึงดูดคนยุคนี้ได้ดีเลย
เริ่มจากที่เห็นแล้วสะดุดตาสุดๆเลยก็คงเป็นลานระฆัง 189 ลูกเนี่ยแหละค่ะ
ครับผม
เขาว่ากันว่าถ้าตีครบทุกใบเลยเนี่ย ชื่อเสียงจะโด่งดังเหมือนเสียงระฆังเลย
เป็นความเชื่ออย่างนั้นครับ
แล้วเห็นว่ามีวิธีปฏิบัติแยกชายหญิงด้วยนะคะทำไมต้อง 189 ลูกล่ะคะ อันนี้พอจะทราบไหมเอ่ย
เรื่องจำนวน 189 ลูกนี่อาจจะเป็นเลขมงคลเฉพาะของทางวัด หรืออาจจะเกี่ยวกับขนาดพื้นที่นะครับ แต่หัวใจสำคัญจริง ๆ ก็น่าจะเป็นกิมมิคเรื่องความเชื่อที่ว่าเสียงระฆังจะนำมาซึ่งชื่อเสียง ซึ่งแบบว่าเป็นสิ่งที่คนจำนวนมากก็อยากได้กัน
ก็น่าสนใจดีค่ะ เป็นลูกเล่นที่ดึงดูดคนได้ดี
ครับผม
แล้วเรื่องท้าวเวสสุวรรณที่นี่ก็ดูจะไม่ธรรมดาเลยนะคะ เห็นว่ามีหลายปางแล้วก็มีปางพิเศษ ชื่อประทานพรสำเร็จทันใจด้วย ปางนี้คือยังไงล่ะคะ ต่างจากปางอื่นยังไงบ้าง
อ๋อครับ คือปกติท้าวเวสสุวรรณที่เราคุ้นเคยก็จะมีปางยักษ์ที่ดูดุดันหน่อย เน้นคุ้มครองป้องกันภัย หรือปางเทพที่ดูใจดีขึ้นมาหน่อย ขอพรเรื่องความรักอะไรแบบนี้
ค่ะ
แต่ปางประทานพรสำเร็จทันใจเนี่ย เท่าที่ทราบคือเป็นปางที่วัดนี้สร้างขึ้นมาเป็นพิเศษเลยครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ เน้นตอบโจทย์คนที่อยากได้พรแบบเร่งด่วน โดยเฉพาะเรื่องโชคลาภ การงานความสำเร็จ ชื่อเสียงอะไรทำนองนี้ เหมือนเป็นการปรับองค์เทพให้เข้ากับความต้องการของคนยุคปัจจุบันมากขึ้นครับ
โห น่าสนใจมากเลยค่ะ ที่วัดมีการปรับหรือว่าสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ขึ้นมาแบบนี้
ครับผม
นอกจากท้าวเวสสุวรรณแล้วในวัดยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆอีกเยอะมากเลยใช่ไหมคะ เห็นว่ามีทั้งพญานาค
ใช่ครับ มีพญาศรีสัตนาคราช
แล้วก็มีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังๆหลายองค์เลย
ถูกต้องครับ คือถ้าจะให้ไล่หมดนี่คงยาวเลยครับ แต่ถ้ามองภาพรวมเนี่ย จะเห็นว่าวัดนี้รวบรวมความเชื่อที่หลากหลายมากจริงๆ
ค่ะ
นอกจากพญานาคก็มีลานนัวมหาบุรพาจารย์ ที่รวมรูปปั้นเกจิดัง ๆ อย่างครูบาศรีวิชัย หลวงปู่ทวด หลวงปู่มั่น
อืม อืม
มีศาลาบุรพมหากษัตริย์ให้สักการะ มีพระพุทธเจ้าห้าพระองค์
ค่ะ
แล้วก็มีเทพหรือพระที่เน้นขอพรเฉพาะทางไปเลย อย่างหลวงพ่อปลดหนี้ พระศิวลี หรือแม้แต่แม่นางกวัก ที่แบบป้ายนี่ชัดเจนมากเรื่องการเงิน
อ๋อ ที่มีป้ายขำๆด้วยใช่ไหมคะ ที่เขียนว่ารวยกว่าไอ้ไข่ก็แม่นี่แหละค่ะ
ใช่เลยครับ <laughs> หัวเราะเบาๆ <laughs> อันนั้นนะครับเป็นตัวอย่างการใช้ภาษาที่เข้าถึงง่าย ไม่ได้ดูขรึมตลอดเวลา
จริงด้วยค่ะ เหมือนเป็นศูนย์รวมความศรัทธาแบบครบวงจรมากๆ
ประมาณนั้นเลยครับ
แล้วไอ้ความเป็นวัด 4G นะคะมันอยู่ตรงไหนอีกบ้าง นอกเหนือจากเรื่องป้ายหรือการปรับรูปแบบเทพเมื่อกี้นี้
จุดที่ชัดๆเลยก็คือการนำเอาวัฒนธรรมสมัยนิยม หรือ pop culture เข้ามาผสมนี่แหละครับ
อย่างเช่น
ก็อย่างรูปปั้นตัวการ์ตูนโงกุนกับคุริลินจากดราก้อนบอลไงครับ
อ๋อ ค่ะค่ะเห็นในคลิปอยู่เหมือนกัน
ซึ่งอันนี้แน่นอนว่าดึงดูดเด็กๆ แล้วก็ครอบครัวได้เยอะเลยทำให้วัดดูไม่น่าเบื่อ มีมุมให้ถ่ายรูปเล่น อย่างมอเตอร์ไซค์สีสดๆ หรือน้ำตกจำลองเล็กๆ อะไรพวกเนี้ยครับ บรรยากาศมันก็จะดูร่มรื่นผ่อนคลายขึ้น
แสดงว่าวัดนี้คือพยายามตอบโจทย์คนหลายกลุ่มมากๆเลยนะคะ ทั้งคนที่มาแบบตั้งใจมาขอพรจริงจัง คนที่อาจจะอยากมาปฏิบัติธรรมที่เห็นว่ามีศูนย์วิปัสสนาด้วย
ครับ มีศูนย์วิปัสสนาสากล
แล้วก็กลุ่มครอบครัวที่พาลูกหลานมาเที่ยวมาถ่ายรูปเล่นได้ด้วย
ถูกต้องครับ การผสมผสานทั้งหมดนี่แหละครับ ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เดิม ความเชื่อที่หลากหลาย การปรับเทพให้ทันสมัย การเอาวัฒนธรรมป๊อปเข้ามา การสร้างบรรยากาศที่เป็นมิตร มันคือกลยุทธ์การปรับตัวของวัดในยุคนี้ที่ความต้องการของผู้คนมันซับซ้อนขึ้น วัดเลยไม่ได้เป็นแค่ที่ประกอบพิธีทางศาสนาอย่างเดียว แต่เป็นเหมือนพื้นที่ทางสังคม แหล่งท่องเที่ยว แล้วก็เป็นที่พึ่งทางใจในรูปแบบที่มันเข้าถึงง่ายขึ้นด้วย
สรุปแล้ววัดคันธารามหรือวัดทุ่งอ้อก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ ของวัดยุคใหม่ที่ยังคงรากฐานเดิมไว้นะ แต่ก็เปิดรับความเปลี่ยนแปลงสามารถเป็นเหมือนเป็นทุกอย่างให้ทุกคนได้ในที่เดียวเลย
ครับผม
ทั้งศูนย์รวมใจแหล่งขอพรสารพัดนึก แล้วก็ยังเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของครอบครัวได้อีก
ใช่ครับ แต่ก็มีประเด็นที่น่าชวนคิดต่อนะครับว่า การที่เราเห็นการผสมผสานความเชื่อที่หลากหลายมากๆ แล้วก็เอาวัฒนธรรมสมัยนิยมเข้ามาในพื้นที่วัดอย่างเข้มข้นแบบนี้
ค่ะ
ในระยะยาวเนี่ยมันจะส่งผลต่อความเข้าใจในแก่นแท้ของพุทธศาสนา หรือรูปแบบการปฏิบัติธรรมของผู้คนไปในทิศทางไหน
อ๋อ หมายถึงว่าจะเสริม หรือจะทำให้ไขว้เขวอะไรแบบนี้เหรอคะ
ประมาณนั้นครับ มันจะเป็นการเสริมพลังศรัทธาในรูปแบบใหม่ ๆ ที่เข้ากับยุคสมัย หรือว่ามันอาจจะเบี่ยงเบนความสนใจไปจากหลักธรรมคำสอนเดิมๆได้หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจแล้วก็คงต้องติดตามดูกันต่อไปครับ
ค่ะ ก็น่าคิดตามจริง ๆ ค่ะ